พาแฟนไปไหว้แม่ครั้งแรกในชีวิตค่ะไปเจอแม่คำไปเจอแม่จะพูดคำแรกว่าอะไร
แม่ครับ
เออ แล้วก็
ฝากลูกสาวไว้กับผมได้ไหมครับ
เออ เป็นไงล่ะ เป็นไงล่ะ คือภูเก็ตแล้วตื่นเต้นไหมตื่นเต้นไหมตื่นเต้น คุณแม่ คุณแม่เราไม่เจอกันหนึ่งเดือนเต็มๆเลย
เนทแม่มีของจะให้ด้วย
ว้ายอะไรอะแม่
เนทเซอร์ไพรส์แม่มาใช่ไหมแม่ก็จะเซอร์ไพรส์ย้อนหลังวันเกิดให้นะ
ว้า ยของขวัญวันเกิดค่ะทุกคนย้อนหลังกี่บาทคะแม่
หนึ่งบาทค่ะ
หนึ่งบาทค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง channel ของน้องเนสซี่อีกแล้วนะคะสำหรับคลิปในวันนี้นะคะบอกเลยเป็นคลิปที่ตื่นเต้นมากนะคะ เพราะว่าเห็นจากชื่อคลิปแล้วใช่ไหมว่าเป็นการพาแฟนไปไหว้แม่ครั้งแรกในชีวิตค่ะ คือเนสตื่นเต้นมากนะคะทุกคนก็ไม่รู้ว่าจะออกมาแบบไหนอะไรเงี้ยนะคะ แต่ก็ว่าน่าจะออกมาดีนะคะ แต่ว่าก่อนที่เราจะไปไหนก็ตามนะคะ วันนี้เนสขอกินเป็นนี่ก่อนเลยค่ะทุกคน ฟีโรเน่ละมุนแน่ค่ะทุกคนหรือฟีโรเน่พลัสนั่นเองนะคะ ตอนนี้นะคะเขาออก packaging ใหม่แล้วนะคะ ทุกคนเป็นแบบนี้เลยนะคะ คือน่ารักมากๆ น่ารักสุดๆเลยนะคะ ซึ่งตอนนี้ก็กินมาว้าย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 ตอนนี้นะคะเด็กก็กินมานะคะ เหลือแค่นี้แล้วนะคะทุกคนนี่นี่จากสามจากสามซองค่ะ ตอนนี้เหลือแค่สองซองแล้วนะคะทุกคนก่อนที่เราจะบินไปหาแม่ที่พังงาเนี่ยเนขอกินเฟลนี่สักสองเม็ดก่อนนะคะ เพื่อความละมุนนีนะคะ ทุกคนนี่เนี่ยก็จะจึ๊บ จึ๊บ จึ๊บนี่แบบนี้เลยนะคะสองเม็ดนะคะทุกคนนี่แต่เดเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมสองเม็ดสองเม็ดนะคะ กินก่อนเพื่อความละมุนนีถือว่าเป็นแบบว่าเปิดเลิกเปิดใช้ให้วันนี้เป็นวันที่ดีนะทุกคนไปกินเลย บอกเลยค่ะ แค่กินฟิโอเน่สองเม็ดเนี่ย เราก็จะละมุนนีได้แล้วนะคะทุกคนก็นี่นะคะหลังจากที่กินฟิโอเน่พลัสเสร็จนะคะทุกคนเดี๋ยวก็กำลังจะออกจากบ้านและพอตอนนี้กำลังไฟไหม้แล้วค่ะทุกคนขอโทรศัพท์หน่อยค่ะ ตอนนี้นะคะทุกคนกำลังจะไฟไหม้แล้วค่ะ เพราะว่านี้นะคะ บินตอนประมาณเก้าโมงแต่ตอนนี้เจ็ดโมงครึ่งยังไม่ออกจากบ้านเลยค่ะทุกคนเดี๋ยวเนี่ยต้องรีบออกจากบ้านก่อนนะคะทุกคนเดี๋ยวก็อะไรยังไงก็เดี๋ยวไปเจอกันที่สนามบินแล้วก็เดี๋ยวไปถามบอสกันว่าตื่นเต้นไหมนะคะ เดี๋ยวไปดูกันค่ะ และนี่นะคะคือกระเป๋าทั้งหมดที่แบบว่าเนทจะเอาไปพังงานนะคะ ก็คือมาอยู่เดือนหนึ่งก็คือโคตรเยอะเลยนะคะทุกคนและเรามาถามสอบถามคุณบอสบ้างดีกว่าว่าตื่นเต้นไหมจะไปไหว้แม่
ตื่นเต้นมากอ้วนไปเจอครั้งแรก
อ่ะเป็นไงบ้าง
ไม่รู้ว่าแม่เธอจะว่ายังไง
เออ
จะไล่เขาออกจากบ้านหรือเปล่า
เอ อไปเจอแม่คำไปเจอแม่จะพูดคำแรกว่าอะไร
แม่ครับ
เออ แล้วก็
ฝากลูกสาวไว้กับผมได้ไหมครับ
เออเป็นไงล่ะเป็นไงล่ะโอเคเดี๋ยวไปเจอกันที่สนามบินดีกว่านะเดี๋ยวขออนุญาต move ก่อน move ก่อน move ก่อนต่างๆของเยอะสุดๆมาอยู่เดือนหนึ่งเหมือนไปบินไปอเมริกามีจริง
ของเยอะมากเลยอ่ะเอาไงอ่ะ อืม ไม่เห็นไหมแบบอืม
เออตกใจแล้วโอเคค่ะทุกคนเดี๋ยวเจอกันที่สนามบินค่ะ ทุกคนค่ะตอนนี้นะคะเน็ตก็ถึงสุวรรณภูมิเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็ตอนนี้กำลังเช็คอินกระเป๋านะคะแล้วก็เป็นไงบ้างจ๊ะ
เออหนาวมากวันนี้
ตอนนี้หนาวจริงหนาวแบบสุดขีดหนาวสุดๆแบบ
เพราะว่าต้องไปเจอแม่อ้วน
ฮะแต่เขาหนาวเพราะว่าแอร์นะแอร์ด้านหลังอันนี้เริ่มงงละ
อ๋อ อ่า อันนี้ตัวสั่นแล้วนะ
อ๋อภาพรวมดูแล
ภาพรวมดูแล
ภาพรวมดูแลแต่ถ้าแบบเวลาทันเราค่อยไปซื้อของฝากแม่กันดีกว่าแต่ถ้าเวลาไม่ทันก็คือวิ่ง
ได้ วิ่งเท่านั้น
run แต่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 
เดี๋ยวซื้อย้อนหลังเอาได้ไหม
เออย้อนหลังย้อนหลังย้อนว่าแต่ถ้าเวลาทันเดี๋ยวไปซื้อของฝากแม่กันนะคะเดี๋ยวนี้ขออนุญาตไปเช็คอินก่อนนะคะทุกคน ตอนนี้นะคะนี่ก็ได้เช็คอินเรียบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็ดูชุดวันนี้สิ ว้าว ว้าว
สะบั้น
ว้าว
เพราะ <laughs> อ่า
แอบแรงนะ แต่ว่าทำไงดีอ่ะเวลาเราจันจวนมากตอนนี้เนี่ยไม่สามารถไปซื้อของฝากแม่ได้นะคะทุกคนก็ต้องรีบเข้า gate แล้วนะคะเพราะว่าเมื่อกี้เช็คอินช้านิดนึงนะคะทุกคนก็เดี๋ยว ไม่เป็นไรเข้าไปหาซื้อข้างในดีไหมหรือยังไงดี
ได้
อ่ะเดี๋ยวค่อยว่ากันทุกคนเดี๋ยวเจอกันค่ะไป ทุกคนค่ะตอนนี้นะคะเนยก็ได้ไปซื้อของฝากแม่มาแล้วนะคะได้เป็นพับทั้งโขนะคะทุกคนก็คือบอกเลยว่าปังมากจริงๆอ่ะบอสเขาอยากได้เป็นดอกไม้ค่ะทุกคนแต่แบบหาไม่ทันจริงๆเพราะเราบินไฟเช้ามากตอนนี้เขากำลังเรียกขึ้นเครื่องแล้วนะคะทุกคนแต่ว่าเราก็ยังมานั่งถ่ายคลิปอยู่เอาไงล่ะ
เราควรกินข้าวตอนเนี้ยอ้วน
กินไม่ทันแล้วเธอฮะ
แต่ทำไมเดี๋ยวนี้
เออ
อ้วนผิวดีขึ้นนะเนี่ย
เออ
สวยขึ้นนะเนี่ยผมเล็บอะไรก็ดีไปหมด
เออ เออเพราะว่าเขาอะนะกินฟีโรเน่พลัสเพราะเขาอะนะคือฟีโรเน่ละมุนแน่วันละสองเม็ดค่ะก็เลยผิวแบบผิวดีเล็บดีตัวเล็กน่ารักกุบกิ๊บเธอเลยหลงไงเธอหลงปะ
หลงมากตอนแรกก็หลงไงพอเธอกินอ่ะโอ้โห
เออ พอเขากินฟีโรเน่หลงไปอีกเหรอ
อ่าหลงอีกหาทางกลับบ้านไม่เจอเนี่ยตอนเนี้ย
เออ เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะหลงทางให้หลงเธอหลงกระทงให้หลงใจฮะอะไรนะ
หลงกระทง
ฮะงงแล้วมุกอะไรเนี่ยโอ้ยทุกคนเดี๋ยวขอขึ้นเครื่องก่อนนะคะเดี๋ยวเจอกันจ้ะ ทุกคนค่ะตอนนี้นะคะเน็ตได้ขึ้นเครื่องเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะเธอคือเขาจะบอกว่าไม่ต้องกลัวเลยนะแม่เขาใจดีมากๆจริงสุดๆแม่
จริงไหม เขาตื่นเต้นแล้วเนี่ย
แม่เขาใจดีสุดๆแม่เขาเป็นคนที่น่ารักนุ่มนิ่มคุณขึ้นรูปคุณแม่สายลมตรงนี้ค่ะขึ้นรูปติ้งตรงนี้เลยบอกเลยว่าคุณแม่ใจดีมากเธอไม่ต้องกลัวนะ
อ่า แม่ก็ฝากด้วยนะคะ
เออฝากด้วยค่ะ <laughs> เดี๋ยวเจอกันที่ภูเก็ตค่ะ ทุกคนค่ะแต่ไม่ว่าเราจะไปไหนนะคะเราก็ต้องมีฟีโรเน่ติดไว้ที่ตัวเลยนะคะวันละสองเม็ดนะคะทุกคนบอกเลยว่าผิวเล็บนมเอยอะไรมาหมดแล้วเราจะสวยแบบละมุนแน่แต่บอกก่อนนะคะไม่ใช่แค่แบบว่า แอล จี บี ที คิว ที่จะกินได้นะผู้หญิงแท้หรือผู้ชายแท้ก็สามารถกินได้เพราะเขาจะช่วยในเรื่องผิวนะคะทุกคนบอกเลยว่าเลิศมากๆแบบใหม่แบบสับแบบปังอ่ะทุกคน
คะเพื่อความปลอดภัยเราขอแนะนำให้ท่านรัด เข็มขัดนิรภัยไว้ตลอดเวลาเมื่อนั่งอยู่กับที่และขอเรียนย้ำอีกครั้งว่าผู้โดยสารต้องสวมหน้ากากอุปกรณ์
ตื่นเต้นไหมถึงภูเก็ตแล้วตื่นเต้นไหมตื่นเต้นไหมตื่นเต้นไหมถึงภูเก็ตแล้ว ตื่นเต้นไหม ตื่นเต้นไหม
ง่วงมากกว่าตอนเนี้ย
อะไรนะ
ง่วง
ง่วง
แต่ไปเจอแม่เธอตื่นแล้วเนี่ย
ตื่นแล้วเลยเหรอตาแดงอยู่เลยนะ ตื่นยังถึงภูเก็ตแล้วไปเริ่มลุยทำท่าลุยก่อน ลุยเธอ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 ไปเจอแม่เขาแล้วตื่นเต้นปะตื่นเต้นปะตื่นเต้นปะอันนี้ออกแนวออกแนวอะไรปะออกแนวตลก
เอ้า เขาตื่นเต้นอ่ะอ้วนจะเจอแม่แม่
ออก อ่ะตื่นเต้นใหม่หนึ่งสองสามตื่นเต้นตื่นเต้นตื่นเต้น
แม่รออยู่หน้านี่แล้วอ่ะ
อ่ะตื่นเต้นเร็วๆตื่นเต้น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 อันนี้ออกแนวออกแนว
อ้าว
ตาดา คุณแม่ คุณแม่เราไม่เจอกันหนึ่งเดือนเต็มๆเลย นี่ก็คือ บอสซื้อของมาให้ด้วยเป็นขนมแม่เขาบอกว่ามาเจอแม่ครั้งแรกต้องซื้อขนมมาฝาก
น่าจะอร่อยนะ
เออ เอ็นดูเอ็นดูลูกชายอีกคนนึงไหม
อ๋อรักมากคนเนี้ย
รักมากเลยเพราะว่าเวลาไปกรุงเทพเขาก็ช่วยดูแลใช่ไหมเออนะคะเดี๋ยวเราไปเจอกันที่บ้านดีกว่านะคะทุกคนเดี๋ยว
ไปลูกกลับบ้านเรา
คุณแม่เอารถมารับแล้วนะคะเดี๋ยวไปกันบ๊ายบายเอาไปด้วยสิอีกคนนึงลืมลูกอีกคนนึงเลยและวันนี้นะคะก็มีพี่สาวเนทอีกหนึ่งคนนะคะที่มารับคุณนิดหน่อยลัคนาค่ะ
Bye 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 bye
บายบายสีเหลือง
Yellow
มะม่วง
mango
เลิศไปกลับบ้านเรากัน
พี่นิดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
กลับบ้านกันค่ะกลับบ้านกันเริ่ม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 
เนทแม่มีของจะให้ด้วย
ว้ายอะไรอะแม่
เนทเซอร์ไพรส์แม่มาใช่ไหมแม่ก็จะเซอร์ไพรส์ย้อนหลังวันเกิดให้นะ
ว้า ยของขวัญวันเกิดค่ะทุกคนย้อนหลังกี่บาทคะแม่
หนึ่งบาทค่ะ
หนึ่งบาทค่ะปังปังทองหนึ่งบาทขอบพระคุณคุณแม่มากๆเลยนะคะ
ค่ะ
คุณแม่ผู้ประเสริฐศรีนะคะน่ารักกับลูกสาวสุดๆนะคะรักแม่นะจุ๊บจุ๊บ
จุ๊บจุ๊บ
จุ๊บจุ๊บเซอร์ไพรส์ป่ะเธอ
เซอร์ไพรส์ที่สุด
นี่
เซอร์ไพรส์สุดๆของเธอก็มีเหรองงละขอบคุณค่ะแม่จุ๊บฝากแม่เก็บด้วยนะจ๊ะฝาก
ของเราก็มี
ค่ะ
แม่เก็บเงินเก็บทองดูแลทุกอย่างให้ลูกด้วยนะเออ ทุกคนตอนนี้เนทถึงบ้านไปเรียบร้อยแล้วนะคะเธอเป็นไงบ้างเจอแม่เขา
ตื่นเต้นมากแต่แม่เธอ น่ารักมาก
น่ารักสุดๆเขาบอกแล้วแล้วคุณแม่ก็ยังแบบว่าเซอร์ไพรส์เขากลับเซอร์ไพรส์กลับด้วยการที่แม่บอกว่าเออวันเกิดแม่ซื้อทองให้เพราะว่าวันเกิดไม่ได้อยู่กับแม่ไงเราติดโควิดกันนะคะทุกคนแล้วก็พอเราถึงบ้านปุ๊บนี่ทุกคนเราก็ต้องกินฟิโอเน่พัทอีกหนึ่งตัวนะคะทุกคนเน็ตบอกเลยว่าฟิโอเน่พัทตัวนี้เนี่ยเขาจะช่วยลดเรื่องกลิ่นตัวด้วยนะเธอผิวแห้งกร้านใครมีผิวที่แบบว่าผิวแห้งผิวไม่สวยอยากผิวนวลผิวสวยเนี่ยบอกเลยต้องกินฟิโอเน่และฟิโอเน่เนี่ยเขายังเพิ่มฮอร์โมนเพศหญิงให้เราด้วยนะเขาจะได้สวยละมุนนีแบบผู้หญิงปะ
ต้อนรับเขาเป็นอย่างดี ซื้อทองไปเลย อืม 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 มากเชื่อ
ที่สุดตอนนี้เขาเหมือนผู้หญิงปะเพราะว่าเขากิน
เหมือนที่สุดในโลกฟิโลเน่
ละ
มุนแน่
ที่สุดอ่ะสองเม็ดค่ะทุกคน นี่
อืม
เนทบอกเลยนะคะว่ากินวันละสองเม็ดเนี่ยเราจะสวยแบบละมุนนีจริงๆทุกคนแบบมันใครอยากมีนมใครอยากมีโพกใครอยากมีผิวที่ดีใครอยากมีเล็บที่สวยใครอยากมีทุกอย่างใครไม่อยากเป็นสิวอะไรอย่างเงี้ยบอกเลยนะว่าฟิโลเน่เขาช่วยได้ทุกเรื่องเลยเกี่ยวกับตัวของเรา
อืม อืม แล้วแบบ อืม เรื่องขนก็อ่อนอะไร
เรื่องขนก็อ่อนแบบใครที่ไม่รู้สึกว่าขนหนาขนอะไรเงี้ยกินฟิโลเน่กินฟิโลเน่เข้าไปแล้วเนี่ยบอกเลยว่าเลิศนะคะทุกคนเลิศจริงๆเธอว่าเลิศไหม
อืม อืม มาก
ต้องเลิศยังไง
เลิศ
เออเป็นไงล่ะบอกแล้วนะคะว่าเลิศมากนะคะตอนนี้เนกับบอสก็ได้อยู่พังงาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็เนอยากจะบอกว่าขอบคุณนางฟิโอเน่มากเลยนะคะที่ส่งมาให้เนทกินตลอดเลยนะคะแล้วก็ขอบคุณพี่นัทมากๆเลยนะคะที่ผลิตเออเขาเรียกว่า
ผลิตภัณฑ์ที่ด
เออผลิตีภัณฑ์ที่ดีออกมาอย่างนี้นะคะไม่ใช่แค่ แอล จี บี ทีคิวนะที่สามารถกินได้ผู้ชายหรือผู้หญิงเนี่ยก็สามารถกินได้นะเธอก็คือเขาจะช่วยในเรื่องผิวเรื่องอะไรต่างๆนะคะเนทขอฝากวิโรเน่ไว้ด้วยนะเดี๋ยวเนทจะทิ้งไลน์แอดไว้ตรงนี้นะคะทุกคนและสามารถหาซื้อได้ที่แฟนเพจของฟิโอเน่ก็ได้หรือทาง
อืม Oh my god อืม
ไอ จี ของฟิโอเน่ก็ได้นะคะแล้วก็สามารถซื้อได้ที่ Eve and Boy ได้ด้วยนะคะทุกคนฝากฟิโลเน่ไว้ด้วยนะคะวันละสองเม็ดค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะใครชอบ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ
เย้ใครอยากให้เนททำคลิปอะไรอีกนะคะก็บอกมาได้เลยนะคะเดี๋ยวเราสองคนจะจัดให้เลยค่ะ เบอร์บูเบอร์บูสำหรับคลิปวันนี้เนทขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย